You like this one? I don't like it.
You don't like it?
Oh, yummy! เอ้ยเราก็จะมาทำ อันนี้เราจะแบ่งครึ่ง
อืม
นี่คือจะมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ Hey for you this one. น่ากินมาก ตอนนี้ทุกคนกำลังกิน แล้วกัน
กินกันกี่คนคะ
กินกันสองคนค่ะ แล้วก็จะคนคนคนแล้วก็มากินค่ะ
เหรอคะ
ค่ะมันคือนมกับช็อกโกแลตใส่ลงไปแล้วก็คนคนคนค่ะ แล้วก็มากินกับมัชเมลโล่ค่ะคนอังกฤษเขาจะเรียกว่ามัชเมลโล่ ส่วนคนไทยเขาเรียกว่ามัชเมลโล่อย่างนี้นะคะ มันจะสลับกัน คือมัชเมลโล่กับมัชเมลโล่คือมันจะสลับกันอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
No.
Why is no? ได้การกินแล้วค่ะ กินกับดอกไม้ อันเนี้ย
สมุนไพร
ใช่ค่ะแต่อร่อยแล้วก็เอามาจิ้ม ใส่วิปครีม จิ้มจิ้มจิ้มคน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 นี่นะคะ มาแบบยั่วๆเลยค่ะ
เยอะมากไหมคะ
อร่อยมากหืมแซ่บมาก ใส่อีก คงจะแซ่บกว่านี้
ถ้าคนเขาอยากจะมาบ้านปายนามายังไงคะ
มาก็มาทางแถวไหนคะ
นั่งรถมาค่ะ
ใช่ ก็ถูกแล้วว่าต้องนั่งรถมาอยู่แล้ว
A few moments later.
จะเดินมาเดี๋ยวมันก็เมื่อยนะคะพี่แจ๊ค โอเคถึงเวลาได้สุดแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีของค่ะ Daddy
อะไร
come
อืมอะไร ใช้หลอดอ๋อ หลอดไปทำอะไรอ๋อใช้หลอดดูดช็อกโกแลตเออ
ค่ะ อย่างนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าคนอังกฤษ
ดูดคืนด้วย มันขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วน่ะ
หืม
น่ะขึ้นไปเต็มแล้ว
อะไร <laughs> แล้วค่ะ อยากทำช็อกโกแลตทำง่ายมากเลยค่ะแค่เอามันดูดออกมาแล้วก็เอามันไปแช่ตู้เย็น
เหรอ แล้วทีนี้จะกินกินยังไง
ก็ไปใส่น้ำก่อนแล้วรอให้มันละลายนิดเดียวค่ะแล้วก็ดูด อะไรค่ะ เอ้าทำไมในนี้มันเป็นสีดำ แต่พอดูด ดูดมาขึ้น
มันไปติดอยู่ในหลอดหมดแล้วไงต้องรีดออก รีดออก
ดีอย่างนี้เหรอ
อ่า
สวย ใกล้จะหมดแล้วค่ะ เฮ้ย เบี้ยว เบี้ยวมาก โอเค ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ลาไปไหนล่ะ
ก็ลาซาด้าไงคะ
เหรอ
<laughs> ก็จะลาไปเอาน้ำไงค่ะ
นี่เป็นการรีวิวอะไรคะตอนนี้
ขันกับขันมันไม่เหมือนกัน
เหรอ
กับ
มันไม่เหมือนกันยังไง
กินเยอะไปมันเลี่ยนค่ะ
อืมอืมอืม
โอเคกินต่อ ดีมากค่ะอร่อยมาก <laughs>
ไปไปไปไหน
อ้าว ก็บ๊ายบายไปกินไงคะ บ๊ายบาย